วาสนาได้อยู่กับอ้ายแสงจันทร์นั่น ได้มีลูกอยู่น้ำกันอยู่สองคน
จังหนักปะ
ผู้หนึ่งคือว่าท้าวคำจันทร์ผู้ที่สองลำพันธ์ บ่เป็นการทักษะเสียเวลา พบกับวาสนาวาสนารับบทบาทการแสดงโดย จากนางเอก นุกแขกทองซิ่งนาโสดมันม้วนหมอไผ่ในนิทานทองเรืองซิ่งสวัสดิ์อำนาจเงินพี่น้อง เอาล้ำลูกล้ำ
สบายดีพี่น้อง
เออบาดนี้พ่อ บาดนี้ลูกสีดำนะมันนี่
เออ
โอ้ยขอลาแล
อุ้ยตายลูกล่าแล้ว
้วท่านผู้ฟังเขาเขาแจกเลยต้องรับเงินได้ไหมขอลาแล
เออเอ้อ
วท่านผู้ฟังแน่นาง
สบายดี
โอ้น
โอ้ยลูกล่า
ลูกละ
ขึ้นบาทเบิด
บ่ แจกเลยเนี่ยมันแจกเลยดิ
เมืองบาดนี
ลา
อันสีน้ำเป็นวาสนาเนาะ
เอาอย่างเงี้ยเพิ่นฝากมาเพิ่นเอาเด้
เป็นไง
เออ
เดี๋ยวสีน้ำเป็นวาสนาบาดนี้
เพิ่นก็ลาแล้วบัดเอาเงินจะฝากเมื่อแล้วบัดนี้
เออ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 
มึงน้ำมาละ
เออเออละฟ้าเออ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 ฟ้า
เป็นจังไดว่าจะมาห่อหาแต่ฝ่าว่าบ่หลับนี่
ห้อง
ฟ้าฝนบ่ตก
สั่ง ละเพิ่นว่าฟ้าห้องสั่งอีนางนั่งคิดในใจ
โอ้ยเงียบ ไปเด้อ โอ้ย หัวหน้านี่นอกเรื่องแล้วเด้อบาดนี้โอ้ยกูอยากเข้าหาหัวหน้าอยู่หรอกมื้อนี้
เอาพ่อใหญ่กับซอยแขนเด้อ
ว่าสิไปขันจาเบา กับผัวน้อง
ฮะ
เรื่อง
สบายดี
การงานโอ้ยเด้น้อ
โอ้สะพัดก่อนโอ้ย
ไปให้ได้
เรื่องการงาน
โอ้ยเด้
โอ้ยหามือจะมาขึ้นคอเกิดได้บาทนี้โอ้ยปีปีไหวเอ้ย
สบายดีทุกคนมาโดกะเด้อ
ลาสิปีขอกราบก้มพนมนอบกับวันทา
กับทีมงาน
ขอประคุณเตสาจงเข้ามาขันปกป้อง วาสนาน้ำนอง ขอนำเนื้อ
วาสนาบ่เนี่ย
ทั้งพ่อแม่ทั้งเออ
สบายดี
พ่อแม่ ลูกข้อคุณอยู่ใส่หนอ
<laughs>
โอ้ยเดน้องลำเบิดคืนจนสอดแก่งแสงไฟจ้าได้ห้าง
หาบันตังก่อน
วาสนาผู้นี้ หน้าที่เป็นโตของเด้น้อง อยู่น้ำอายแสงจันทร์ได้ลูกมาสองคนแล้ว
โอ้พี่น้อง
กูจะไปทางไหนกินหัวหมดมึงก็ยังมึงมารับ มึงให้กูดิ่งผู้เดียวแปดโต้เหรอ บ้าตีนฟาดปากนี่คู่ เขาบอกเรือโบเสือไปเมืองโลด
สบายดี
นี่บักเป้ มึงหูว่าไผคือกู นี่วาสนา อ้ายบอกอุ้ยอาย
<laughs> จะได้ยินได้บ่
พ่ออ้ายบอกน้องหลายเถื่อแล้ว เว้าเรื่อง
สบายดี
ไปเก็บเงินเก็บทอง เป็นหยังน้องจึงบ่เฮ็ดตามหน้าที่ น้องไปซื้อมักเม่กินนี่หยัง
กระดูกอย่างบางทีได้อาย
แม่นความมันได้มันอยากมันต้องซื้อ บ่เถียง
งึงงักงึงงักอยู่กับเกาะ <laughs> สบายดี
อืม
เห็นอยู่บ่พอเตียจะเห็นอยู่บ่ ไปซ่องบ่ค่ะ
เห็นอยู่โทรศัพท์ฮะ
ไปเบิ่งสิเห็นอยู่บ่
มึงใกล้ๆ
แต่ว่าเห็นอยู่บ่ทางหลังค่ะเห็นบ่เห็นแน่นอน
เออเห็นเห็น
เห็นเห็น
สบายดีพี่น้อง ทีมงานเพชรน้ำหนึ่งบางเช้านี่ดำหน้าพี่น้องแต่ตอนแรกนี่ลกดกกาพี่น้องดกกา อันนี้บ่าวเตียมีไส้เนาะพี่น้องเนาะพร้อมด้วย นางเอกสาวคำฟอง สินโสดแล้วก็นางเอก ปาบูคำสินโสด แล้วก็นางเอกลูกแขกข้องสินโสดโอ้มีหลายพี่น้องแล้วก็ยังมีลำไยสินโสดพี่น้องมีหลายอันนี้โต้กงพี่น้อง อันนั้นบ่าวเวียงไส้หัวใจศิลป์มาดกกา ซอยทางทีมงานเพชรน้ำหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าเจ้าเจ้า
บ่ได้กล้าบาดดีแด้
อันนี้โต๊ะกงเด้อพี่น้องนี่เป็นโต๊ะกงเด้อทีมฮันตะพี่น้องปีนี้แสดงเป็นโต๊ะกงเด้อ เจ้าเจ้าแล้วก็ยังมีนางเอกหมอลำสีพันดอนเนาะสาวบัวพัน
ไปส่วนได้พองามอ่ะ
ทั้งเตี้ยเออเหมือนตั้งโซได้
ทางเสีย
อ่าเพิ่นใส่คุบบ่แดดเพิ่นก็ใส่เพิ่นย่านขี้นเพิ่นดำ เนาะ อ่าแต่ว่าก็พี่น้องบ้านเฮาอย่าลืมเนาะอ่าติดตามเมืองผลงานปีตกแรงนี่พ่อกันเดือนสิบเอ็ด
สบายดีเขากด
สิบสองนี่แจ้งเกิดแน่นอนมาสิไปเปิดป้ายอยู่ไสแดอ่าพี่น้องเฮาก็ติดตามผลงานเด้อจากทางทีมงานหมอหมอลำเรื่องเพชรน้ำหนึ่งเนาะปีนี้เป็น ชื่อหมอลำเรื่อง โดกาโดกาผู้เจ้าคอยคอยสิสัมผัสกับพี่กับน้อง
ขอบใจเด้ อ
ผู้เจ้าโดกา เจ้าเนาะอันนี้ทีมงานเพชรน้ำหนึ่งอันนี้นี่ลูกป่าเนาะลูกป่าเนาะ ปะบูคำสิทธิ์สวดปีนี้ครับเป็นนางเอกกุมารพี่น้อง นี่ เนาะแล้วก็โตกงคิมหันตาปีนี้เป็นเป็นโตกงเนาะ อ่าแล้วก็สาว ที่เป็นนางเอกสาวสีแพร่พี่น้อง สาวคำฟองสินโสด
โอ้ยกูว่าแม่นอีหยังแม่นบักกำหรือว่า
อันนี้พ่อใหญ่หมอแค้นเด้อนี่ใส่หมวกนี่เสื้อสีทะเลเป็นหลังมาพ่อใหญ่หมอแค้น เนาะเพชรนับหนึ่งเนี่ยมีมีสามสไตล์พี่น้องนี่ลำสีพันดอนแด ลำสิ่งลำยาวแดดากาปีนี้เป็นลำเรืองแดเนาะพี่น้องเนาะสามแบบแต่ว่ามีการมีงานการอย่าลืมไปติดต่อพัวพันกันได้ อ่าสำนักงานก็ตั้งอยู่ที่ทั้งคุ้มหัวผู้ดินพี่น้องทั้งเขาบ้านกล้วยไก่บ่ไก่เนาะ อ่าไก่บ่ไก่พี่น้องบ้านเฮาไก่อย่าลืม
โมเมนต์นี่ปล่อยพ้นบาท นกกาเนาะ
มันบอกมันเห็นทั่วไป
อ่าที่ว่าพี่น้องบ้านเฮาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมทีมงานเพชรน้ำหนึ่งเป็นหมอลำเรื่องแล้วปีนี้ราคาบ่ถูกบ่แพงเนาะเว้าถือขอขอกินบ่ทีทีมงานเฮา
เขาสิว่า บ่ว่า
เว้าบ่ถือขอขอซื้อเพิ่นก็ขาย
ราคาบ่แพง โลกะดีบ่
เนาะเพราะว่าเป็นหมอลำวงน้อยแต่ว่านักแสดงมีประมาณสิบสี่ สิบห้าชีวิตนี่แหละแดนเซอร์บ่ได้นับใส่พี่น้องเนาะอ่าฉะนั้นก็อย่าลืมมีบุญเฮือนบุญซ่านหรือว่างานบุญบ้านต่างๆต่างๆก็อย่าลืมเอาเป็ดน้ำหนึ่งไปหัดใส่ที่เป็นสไตล์แบบ อ่ากูโฆษณากูตี
เว้ยพอแล้ว
นี่ดีไหมกู
สบายดีพี่น้อง
บ่
สบายดีพี่น้อง
เออเออ อันนี้บาเตียไม่ใช่กินกระโพดก่อนก่อนสีน้ำ
ใครถาม
<coughs> เป็นตะเกา ฮัลโหลสองสามเออได้ดังแล้วดังแล้ว
ยับออกได้พอ
เป็นยัง
กล้าได้
เออกูกระบามึงหาหน่อยนะมึงจับตา
ง่ายเข้าง่าย กล้าอ่านที่มันก็ปกติอะเนาะเฮ็ดกัดเจ็ดอยู่ มามาซะพอเอ่ย
โอ้
อันนี้คือตัวบอกอยู่
มันต่ำมันสั่นแต่มันคุณภาพมันแข็งแกร่งเลย เจ้าจับโดนๆไปที่มือเจ้าอาจจะบาด
นี่ของ ตัวไหน
มือจะบาด
มันบอก
จับโดนๆเด้อ
โอ้ฟังนั่น เอามาด้านก่อน เจ๊หน่อยเดี๋ยวก็ไปเอาตัวนั้น
รับบ่
สวัสดีพี่น้อง อยู่ไกลอยู่กว่างนี้อยู่บ้านนี้เนาะ
บ่ได้ยินหรอกเนี่ยพี่น้อง
จะจะห้องใช่บ่ สบายดีพี่น้อง รับมานะพอก็จะสีวังค่ะก็จะสีฟ้า
โอ้ย
เออให้ไหนเป็นไม้
โอ้ขึ้นมาเลย โอ้โอ้โอ้ย
คือไอ้บ่พี่น้องมัดกะ มัดกะ ตั้งบ่อยู่ มีคนเบิ่งเขาก็เขาก็ไปเบิ่งเขาเอง
อืม
มันยากมันยากเลย เก้าคนนั่นนี่
เดี๋ยวเราคุณยังดีๆก็ได้ มึงมึง กินน้ำก่อนกินน้ำเดี๋ยวจะลองเพลงดนตรีติดเตา
น้ำเรื่องหนนะพอ รถไปเลย อืม มาตอนถ้าจับโทรศัพท์มาละมีดเว้ย
อ่าสีดำสีดำสีดำ สีนั่งรับอยู่นี่
ทาฟังอยู่ว่าเพิ่นเอาข้าวโพดเฮ็ดไม้
เอาออกนี่
มันก็ว่าอยู่
ไม่มันแสบไม่มันแสบเอาไว้จังสีกะ ไม่มันแสบมาด้วยมาด้วยคนคน เดียวกัน
มัดไปบ้าน
คนไปก็มาเด้อ มาบัดนี้ว่าโอ้หนอแฟนแฟนเอ๋ย
เออ
ละเพิ่นว่าแฟนแฟนเอ๋ยเสียงกำลังเยาะเย้ยใจ
มัดกะ สบายดี
ในดวงจิตคุณแล้ว โอ้ยอันว่าเป็นใน ชีวิต ที่บ่คิดแน่พอหน่อย
เหยียบละ
มาได้ฟังเสียงลำคอยเสียงคอยโอ้ยได้ผ่าทรงลำอยู่ทงนอกกวางกวาง ขันห่วงแล้ว กับบ่นี้ ละขอแจ้งเกิดในปีโลก เข้าสู่สองพันเก้าเอ็ดแล้ว โอ้ยสองพันสาวเพิ่นว่าข้าคันโควิดอาจสิลืบโอ้ยงานจาง หันมาฟังเป็นทางทางเป็นหนทางกว้างใหญ่ที่งานเพชรนาหนึ่ง บ่ไปใส่เอิดพี่น้องฟังไว้ก่อนเสลย ละทั้งบ่เคย หรือบ่เคยน้องเป็นไร หัวใจห่วงแต่น้ำสาวนี่แล้ว ผิวขาวขาวสาวงาม ใจสิตายคัน ขอให้นอนใน ใส่ได้กวางใหญ่ นางเอ้ยนาง ฟังบ่าวเตี้ยมีใส แจ้งเกิดในน้อมือนี้แฟนเสียไว้ เอ้ยอย่าเปลี่ยนแปลงเด้อคำ แพง เอ้ยโอ้ยนอ โอ้ย ขึ้นนี่ก็รับจนเมื่อยไป
เอ้ยล่ำฟังที่เอ้ย นางอยู่ข้างๆเธอกับว่าล่ำไม่ต้องฟังนี่คือ
แม่แม่แม่นะแม่พันแม่ แม่บัวพันแม่ ไม่อันเดียวเออขอจะไม่มาให้ด้วย
สบายดีลุง สบายดี
ย้อนบ่มี เงิน จึงต้องเดิน
เออไกลๆซะ คุณน้ามาเหยียบร้านข้าวมูลเอฟ
ด้วยรถถีบ
เหยียบร้านข้าวมูลอุยปุ๋ย
ล้านโมนี่
นี่แหละร้านโมเมนต์แลน
ล้านมันโมนี่ ตาขอยเหยียบล้านกูขอโทษขอโทษพี่นาฟ้าไม่จังเฮ็ดไหม
ค่ะ
เอา
ป้าร้านนะพ่อ
นี่เรียบร้อยล้าน
เอา
ร้องเพลงเนาะ
รถตีตีสาว
อ่า
โอ้ยอ่อนท้อ
เอารับมานะ
ไม่เห็นหน้านักศิลปินบอก
บัวนี่เอามาที่
เออ
โอ้มึงมาไหนไหนไปไหนล่ะ
แล้วก็สร้าง
เอาที่ลาเทียงกันอยู่
เอาเอาเพลงหยังเอาเพลงหยังเอาตากล้อง
รถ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 ตีตีสาว
เขาตีติดตาบอก
อ่ะอ่ะ ตามใจ
ย้อนบ่มี เงิน จึงต้องเดิน ด้วยรถถีบ เงินบ่มี จักขี่ ขี่รถถีบโอบตำบ่ มี ตู้ตกดูดู เบิ่งที่มีอย่างพบได้สิบปี เกิบไอใส่ก็ กิ่งละสี เป็นจังสีสิเฮ็ดจังใด ลำบากยากจน จึงต้องทนขี่รถถีบเอาไทเกอร์มาจีบหนุ่มรถถีบต้องมาเสียใจ เห็นเงินก่อนนะ น้องแก้วตาก็เลยเปลี่ยนใจ
มีผู้ห้องเพลงให้ฟังอีก
บาดเมียเขามาไล่สิเหตุจังได้นอก่อนคำรถถีบเก่าเก่าสาวสาวพักการลังเกียเบาใจเบาตี
สบายดีนะคน เปียก คันเตะบ่แห้งมันสิออกบ่ลูก
ไอ้บ่าวสาวนาหน้าดำบ่มีมือถือบ่มีรถเก๋งคันอายมันต่ำคนงามเขาเลยแนมกายย้อนบ่มีเงิน
บางนานักเหาะ
จึงต้องเดินด้วยรถถีบเงินบ่มีจักกีบขี่รถถีบเป็นตาอยากอายขายข้าวปีนี้หับห้องว่ามีเงินหลายแล้วสิพาน้องนางสามวัยขี่รถถีบไปท่องเที่ยวเวี
โอ้ยพอได้โอกาสตอนนี้ละพอ
ยงจันทน์อาถือว่ามอบให้น้องหนึ่งผลงานอัลบั้มใหม่พี่น้องรถถีบจีบสาว
สบายดีทุกคนเนาะ
เนาะ มื่อนี้มายืนรออยู่ให้หน้าพี่น้องบ่าวเตียมีไส้ผมเดือดทีมงานเพชรนำหนึ่ง
แค้นไหม